ตามข่าวสารรอบเย็นกันหน่อยครับทุกคนนาโปลีมั่นใจตกลงยืมตัวคอบบี้ไมนูจากแมนยูได้สำเร็จในช่วงตลาดมกราคมนี้ ล่าสุดครับมีรายงานข่าวจากกาเซสตาเดโลสปอร์ตครับสื่อเจ้าดังของอิตาลีรายงานบอกว่านาโปลีครับมีความมั่นใจว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงในการยืมตัวคอบบี้ไมนูมิดฟิลด์จากแมนยูมาได้ในช่วงตลาดหน้าหนาว แชมป์เกาโชซิเรนาแสดงความสนใจมากๆก็คือนาโปลีสนใจไมนูมากนะครับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าต้องทำการเปลี่ยนแผนดึงราสมุสลุนแทนเนื่องจากบิ๊กตู้ลูกากูกองหน้าตัวหลักเนี่ยได้รับบาดเจ็บและต้องพักหลายเดือนหลังจากนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับพวกเขายังแสดงความสนใจคอบบี้ไมนูและจะทำการเจรจาดึงตัวมาร่วมทีมอีกครั้งเมื่อเข้าสู่ตลาดเดือนมกราคมและมั่นใจว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับแมนยูได้นะครับ รายงานก็บอกว่านาโปลีเนี่ยเชื่อว่าปีศาจแดงแมนยูยินดีปล่อยยืมตัวคอบบี้ไมนูไปจนจบฤดูกาลหากไม่มีการใส่เงื่อนไขในการซื้อขาดเอาไว้ในสัญญาต่างจากในเคสของฮอยลุนนะครับที่มีเงื่อนไขในการซื้อขาดที่สามสิบแปดล้านปอนด์นะครับ คอบบี้ไมนูเนี่ยก็ต้องการย้ายทีมเหมือนกันนะครับเพื่อหาโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติอังกฤษไปลุยฟุตบอลโลกปีหน้าครับสองพันยี่สิบหกโดยในซีซั่นนี้เจ้าตัวยังไม่เคยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกให้กับแมนยูเลยนะครับ ก็ถือว่าสถานการณ์ของฮอยลุนเนี่ย โอ้โหดีมากๆนะครับที่นาโปลีนะครับส่วนสถานการณ์ของคอบบี้ไมนูนั่นน่ะ ก็ถือว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามนะครับแต่ใจนักเตะเนี่ยต้องการอยากจะย้ายทีมมากๆเพื่อโอกาสลงเล่นครับแต่สุดท้ายแมนยูเบรกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาไม่ให้ย้ายนะครับยังอยู่ในแผนของรูเบนอโมริมนะครับโอ้โหสุดท้ายครับไม่ได้ไปนะครับนักเตะก็อดที่จะออกไปกอบโกยโอกาสลงสนามนะเพื่อฟอร์มการเล่นของตัวเองครับไม่อยากเป็นตัวสำรองที่แมนยูนะครับสำหรับทางคอบบี้ไมนูนะฮะ โอ้แบบนี้หงแดงลิเวอร์พูลว่าไงครับฉะนั้นของเอเย่นของมาลิกโฟฟาน่านะครับอาบอกว่านักเตะเนี่ยคู่ควรกับทีมระดับท็อปนะครับเอเย่นของมาลิกโฟฟาน่าปีกดาวรุ่งตัวจี๊ดของโอลิมปิกลียงครับเชื่อมั่นว่านักเตะในความดูแลของเขานั้นเหมาะสมอย่างยิ่งกับบรรดาสโมสรระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีอย่างมาลิกโฟฟาน่าตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจอยู่ในฝรั่งเศสต่อไป ล่าสุดครับทางด้านของเฟเดริโกเปนยานะครับผู้บริหารระดับสูงของเอเจนซี่ Roc Nation ซึ่งดูแลผลประโยชน์ให้กับมาลิกโฟฟาน่าครับยืนยันว่านักเตะคนนี้จะย้ายทีมและเป็นดีลที่ที่ชนิดที่ว่าสั่นสะเทือนตลาดนะฮะต้องบอกว่าสั่นสะเทือนตลาดเลยนะครับ เปนยานะครับกล่าวกับหนังสือพิมพ์เดมอร์เกนนะครับของเบลเยียมบอกว่า อ่านี่คือฤดูกาลที่มาลิกโฟฟาน่าต้องการแสดงฝีมือให้โลกเห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฟุตบอลโลกถ้าเขาประสบความสำเร็จเขาสามารถย้ายจากลียงไปอยู่กับสโมสรระดับท็อปสิบได้เลยที่ร็อกเนชั่นเราเชื่อมั่นในตัวเขาเป็นอย่างมากลิเวอร์พูลบาเยิร์นแมนซิตี้สโมสรเหล่านี้คือทีมที่เขาควรได้ย้ายไปค้าแข้ง มีความเป็นไปได้ที่เด็กเทพเบลเยียมรายนี้จะมีมูลค่ามากกว่าห้าสิบล้านปอนด์ในฐานะดาวรุ่งที่ได้รับความสนใจมากที่สุดของลียงนะครับ มาลิกโฟฟาน่ายิงไปสิบเอ็ดประตูจากสี่สิบเอ็ดเกมให้กับลียงเมื่อฤดูกาลที่แล้วหลังจากแจ้งเกิดกับเกณฑ์ในเบลเยียมตั้งแต่อายุสิบเจ็ดและติดทีมชาติไปแล้วสามนัดนะครับ ไปดูบรูโน่ ฟ r นันเดสกันหน่อยนะครับบรูโน่ก็บอกว่ามีความสุขดูขอแค่เป็นข่าวลือนะครับบรูโน่ลั่นยังแฮปปี้ดีกับแมนยูนะครับ ฉะนั้นของบรูโน่ ฟ r นันเดสกองกลางกัปตันทีมแมนยูนะครับออกมาปฏิเสธถึงกระแสข่าวลือที่ว่าเขาอาจจะย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียช่วงตลาดซัมเมอร์ ก่อนหน้านี้ครับมีรายงานบอกว่าบรูโน่ ฟ r นันเดสเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอจากทั้งอัลฮิลาลและก็อัลอิติฮัดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมก็กลับมาดังอีกครั้งโดยหลายคนเนี่ยเชื่อว่าเขาอาจจะพิจารณาย้ายไปโกยเงินในตะวันออกกลางหลังจบฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบหก อย่างไรก็ตามครับแหล่งข่าวใกล้ชิดกับทางบรูโน่เองยืนยันว่ามันไม่เป็นความจริงบรูโน่ยังคงมุ่งมั่นกับแผนงานของแมนยูภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม ดาวเตะวัยสามสิบเอ็ดปีอย่างบรูโน่นะครับพูดชัดเจนว่าเขามีความสุขดีที่อยู่กับสโมสรในปัจจุบันพร้อมอธิบายถึงเหตุผลที่ปฏิเสธข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียบรูโน่ก็บอกว่า อ๋อผมไม่ได้ปฏิเสธไปเพราะกลัวจะหลุดทีมชาติไปเล่นบอลโลกนะมันไม่ใช่เหตุผลนั้นเลยผมแค่ต้องการอยู่กับแมนยูต่อและสโมสรก็ต้องการให้ผมอยู่ต่อแค่นั้นเอง มันเป็นเรื่องที่ผมยังนึกไม่ออกเลยเพราะไม่มีใครเคยมาคุยกับผมเรื่องนี้ผมแค่อยากสนุกกับปัจจุบันสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือการได้ลงเล่นให้กับทีมชาติมันเป็นความภาคภูมิใจมากๆที่ได้ลงสนามในวันนี้ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้ลงเล่นไหมแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าจะย้ายออกจากแมนยูในอีกหนึ่งปีผมเนี่ยมีความสุขกับที่อยู่ในตอนนี้มากถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยผมคงไม่อยู่ต่อแน่นอนแต่เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ผมเก็บมาคิดเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่บรูโน่ ฟ r นันเดสได้เปิดใจก็ว่ายังแฮปปี้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ฉะนั้นของอลันเชเรอร์มองว่าอาร์เนสล็อตเนี่ยไม่ไว้ใจในตัวฟริมปงนะครับแบ็คขวาตัวใหม่นะครับอลันเชเรอร์ครับเชื่อว่าพี่โหน่งอาร์เนสล็อตครับไม่ไว้ใจเจเรมี่ฟริมปงฟูลแบ็กสายบู๊ของลิเวอร์พูลครับ ไม่พอที่จะส่งลงสนามเป็นตัวจริงหลายครั้งเลยนะครับ ลิเวอร์พูลต้องเจอปัญหาในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาแพ้สามนัดรวดนะครับขณะที่จุดอ่อนบางประการก็ถูกเปิดเผยให้ทุกคนเห็น แม้ลิเวอร์พูลจะตามหลังอาร์เซนอลจากฝูงพรีเมียร์ลีกแค่แต้มเดียวแต่การที่พวกเขาทุ่มเงินซื้อนักเตะไปเกือบห้าร้อยล้านปอนด์ส่งผลความคาดหวังสูงมากๆนะครับฟลอเรนเวียตอเล็กซานเดอร์อิซักมิลอสเคอร์เคสแล้วก็เจเรมี่ฟริมปงเนี่ยต่างมีผลงานที่ย่ำแย่ในช่วงออกสตาร์ทแต่เชเรอร์เนี่ยมุ่งเป้าไปที่เจเรมี่ฟริมปงนะครับ อลันเชอเรอร์เขาคิดว่าการที่สล็อตขาดความมั่นใจในตัวฟริมปงนั้นนะครับทำให้ทีมต้องเสียสมดุลจากการที่เล่นดูขาดขาดกันเกินจากการที่โดมินิกโซบอสไลต้องเป็นแบ็คขวาแทนนะครับเชอเรอร์ก็กล่าวกับเบดแฟร์บอกว่า สล็อตยังไม่ไว้ใจฟริมปงในตำแหน่งแบ็คขวาเขาไม่ไว้ใจคอนเนอร์แบรดลีย์ด้วยนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขาส่งโซบอสไลลงเล่นตรงนั้น โกเมสก็ต้องนั่งสำรองแล้วเขาก็ให้กราเฟนแบกเล่นเซนเตอร์แบ็กแทนซึ่งผมคิดว่าตอนนี้สมดุลมันจะกระจัดกระจายไปหมด ไม่ใช่แค่โมซาลาห์เท่านั้นแต่มันทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ขวาเลย อาร์เน่สล็อตเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องของเวลาที่พวกเขาจะกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้ง ตอนนี้ถึงเวลาที่สโมสรอื่นๆจะต้องพยายามกอบโกยแต้มแล้วเอ่อเพราะเมื่อไม่นานมานี้อาร์เซนอลยังตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ห้าแต้มอยู่เลยแต่หลังผ่านไปสองเกมพวกเขากลับมานำอยู่หนึ่งแต้มสถานการณ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วแต่ลิเวอร์พูลจะดีขึ้นซาร่าก็ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางด้านของฮอตช็อตนะครับอารันเชียเรอร์นะครับชี้ว่าทางด้านของอาร์เนสล็อตกุนซือลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเจเรมี่ฟริมปงนะครับอืมนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องปรับต้องแก้นะก็มารอดูกันแล้วว่าหลังเบรกทีมชาติผลงานจะดีขึ้นหรือไม่ฟอร์มจะดีขึ้นไหมจะมีความมั่นใจหรือเปล่าสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ